คลิปนี้บทที่ สิบสอง ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเพสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัสสคาสักยมณีสมานะ หิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปะริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะนิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคละอัฏฐสตัง ปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตนะพิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหันพลานิ อิหัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนะสาธาเถนะนิกายมิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิภัยหะ วัฏฐามุตานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวสมิงเตขีนาปีชาอวิลุนหิฉันดานิพันตุทีรา ยถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาเวชิตังเสยโยยาจยังอิต ราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาปจาริโน เนวะเทโวนะคันธัมโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังจะวิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิติกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปะริวิปะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาสัพพะรูปปายะมาสะมะโนโนคะรุยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูภระหิตาอิเมธัมมะสมัตตา สมาทินนา อหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุมเมเหปะชะเยยาทะยะธา ตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาทะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมา อะนะวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสตา อิเมธัมมาธัมมัตตาสมาทินนา หิตายะสุขายะสังวัตตันติ อะถะตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุป เนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพะยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราทะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพะยังมะระเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะ สังยโมวาจายะ อุทะเจตสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวระขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมะ หะวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเน นะทุกขติงคัจฉติ ธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานตาติยถาปัญญายปัสสติอะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุปกิตา เอตทัญญายะเมธาวีตัง พันเหยะอปัณณกัง พะหุงเวสะระนังยันติปัปพะตานิวะนานิจะ อาลามะลุขะเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต ปัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกากมังอริยัญจะอัตถังคิกังภิกขุปัสสมาคามินังเอตังโขสารนังเขมะเอตังสารมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา ตีตังนันวาคเมยะนาปฏิกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ได้ คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นแล้วเป็นแล้ว และเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นนั้นยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมันตถะตถะวิปัสสติ อหังสุยัง อหังสุปังปังตังวิธามะรูหเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชิญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะปันทิตังตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโวมินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะยาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินันปัจจเวหิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังอาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินอรคันมุทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยภนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตถะวิหารมัทธะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปะติอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปปาติกานิยยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังปาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคะตุทะธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกะ ตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะปมาณกาเยปิยาภุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปัตติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปัปตนตุเตสาสาสิชชะตังสุภา บทแปล ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอด้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 สวดมนต์จบครบ ยี่สิบเอ็ด บท